ดินเค็ม ณ ทุ่งกุลาร้องไห้ เค็ม มันเค็มแบบขึ้นเป็นขี้เกลือเลยนะเนี่ย
อันนี้คือเริ่มเริ่มที่จะเค็มมัน
อ๋อดำแบบนี้
ใช่มันจะดำเนี่ยมันดึงมันดึงเกลือขึ้นมาแล้วมันมาเกาะ
เค็มแบบว่าปลูกอะไรไม่ขึ้นเค็มแบบบ้านพัง
ซึ่งแม่ออนเนี่ยหลังจากเรียนจบมาแล้วอ่ะมีใจมากเลยที่อยากจะแก้ปัญหาดินเค็มในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้แล้วก็ประจวบเหมาะกับโครงการอารยเกษตรการอบรมของนาข้าราชบริพารแล้วก็ได้มาเจอพ่อพ่อแม่แม่ที่เนี่ยค่ะที่มีใจคนที่นี่คือแบบน่าทำนานด้วยอ่ะ
เขาเข้าใจแล้วเขาก็ระเบิดจากข้างในเขาทำจริงๆเขาเห็นเขากลับมาทำทันทีเลยส่วนใหญ่ก็คือทิ้งทันที
ใช่ ทอทอทอ อันนี้
ส่วนใหญ่คือใช่บ้านนี้เขาทำทันที
จริงๆของเราที่เราทำมาแบบไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็คือทฤษฎีใหม่เรื่องของการแก้ปัญหาดินเค็มเพราะว่ามันเป็นคำขวัญ
เริ่มชัดแล้ว
ใช่ครับเป็นความขวัญวันดินโลกปีสองห้าหกสี่ที่ว่าพิชิตดินเค็มเติมเต็มผลผลิตสร้างชีวิตเกษตรกร
แล้วในอำเภอก็ทุ่มเทมากเอาจริงเอาจังกับเรามาก
เมื่อผู้นำเต็มที่ก็เอาใจชาวบ้านไปเลย
นายอำเภอค่ะจังไรยังเคียไหลไข่ย่อยตะกอนมูเลยมานี่แม่ เอ้ยจังไรยังลูกน้องบ่มีคนอย่างไรนายอำเภอสะทวนทวนอยู่พุ่นเนี่ยเห็นนายอำเภอมันกับมันน้ำเพิ่นเลยเดี๋ยว
เอาของดีๆของทั้งสิบสองตำบลมาโชว์
วันนี้เป็นงานประจำปีของอำเภอก็ได้โอกาสทำความรู้จักพื้นที่กันไปเลย
ที่นี่คืออำเภอจตุรพักตรพิมานอำเภอจตุรพักตรพิมานคือถิ่นที่อยู่ของพระพรหมเพราะฉะนั้นประสงค์นิกรของอำเภอจตุรพักตรพิมานทั้งทั้งหลายทั้งปวงสิบสองตำบลก็คือลูกพระพรหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีพระพรหมเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจแล้วเราก็จะมีงานบวงสรวงคืองานนมัสการประจำปีของชาวอำเภอจตุรพักตรพิมานและอำเภอใกล้เคียงในทุกๆปี
อำเภอจตุรพักตรพิมานมีสิบสองตำบลเราเลือกหนึ่งตำบลเท่านั้นในการเคลื่อนงาน
สีโคตรเป็นตำบลที่มีครอบครัวข้าราชบริพารอยู่ที่ บ้านดอนแคนหมู่ห้า คนที่มาอบรมพึ่งตนรุ่นสิบหกอ่ะเขาเป็นพี่ชายของข้าราชบริพารก็ระยะสามเดือนหกเดือนนี้ก็เห็นผลเลยว่าในพื้นที่ที่มีปัญหาอย่างดินเค็มที่เกิดความท้าทายว่าเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยเออ มันเห็นต้นไม้ขึ้นเห็นหญ้าขึ้น สืบเนื่องไปที่อำเภออารยะก็คือในอำเภอจะให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยทำแปลงผักรวมชุมชนชาวบ้านพระแล้วก็ภาคผู้นำเนี่ยเข้ามาช่วยกันทำให้มันเกิดห้องเรียนในชุมชน
มันเป็นอาคารเก่าอนามัยเก่าเฮาบัด เฮ็ดให้อสมเฮ็ดให้อีหยังเฮ็ดบ่ได้คือว่าจะเป็นแบบ เป็นที่เบิ่งงานอีหยังมากมายแต่ว่าเราจะทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้อสมทำแล้วทีนี้อสมแต่ละคนเขาก็จะมีหลังคาเรือนที่เขารับผิดชอบ เมื่อเขาทำแล้ว ประมาณสัก สามสี่ เดือนทีนี้ค่อยขยายลงพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบก็คือคนละสี่ห้าครัวเรือนมัน มันก็เลยครอบคลุมแล้วทีนี้ในส่วนของผู้นำก็จะมี พื้นที่ปลูกกองกลางแต่ละหมู่บ้านก็จะมีสวนตามหมู่บ้านก็มี
นี่มาทำกันประมาณกี่คนคะแม่มาช่วย
เมดนี่แหละเมดนี่แหละเมดบ้านนี่แหละ
หมดบ้านเลยทั้งหมู่เก้าเลยเหรอ
จ้านี่แหละกระจักซี่ละมาเหมือนกัน
ก็ดีเพราะว่ามันมีอันรองมีร่องน้ำสำหรับความชุ่มชื้นเนาะแต่ก็เพื่อปกคลุมดีอยู่
เพราะถ้าได้ไปอบรมมาก็รู้จากว่า ขุดคลองใส่ไก่เพียอย่างเพียกระจายความชุ่มชื้นของน้ำได้ประโยชน์หลาย
ใต้พื้นดินอีสานเป็นแผ่นเกลือขนาดใหญ่เราจะต้องเก็บน้ำจืดที่มาจากฟ้าเพื่อกดความเค็มลงไป
ได้กินไปหลายรุ่นแล้วนะครับ
ตอนนี้โรงเรียนทำกิจกรรมหลายอย่างเริ่มทำฐานเรียนรู้ให้เด็กๆทั้งฐานภูมิปัญญาฐานวิถีวัฒนธรรมเรื่องดนตรีแล้วก็กสิกรรมธรรมชาติ
ซึ่งหกเดือนที่ผ่านมานะครับพวกเราก็มาช่วยกันสร้างฐานเรียนรู้นะครับพอที่น้องๆได้ มาเข้าใจว่าต้องทำอะไรบ้างตอนนี้กำลังส่งเสริมว่าพวกเราไปทำเองที่บ้านคนละแปลงสองแปลงเล็กน้อยก่อนโดยพวกเราจะแบ่งตัวนี้ครับพวกเราเพาะกล้าได้ก็แบ่งให้
ช่วยให้ช่วยให้ป้องกันไข้หวัด
ไม่ตอนแรกหลังก่อนคือหลังอบรมมาพื้นที่ตรงนี้เป็นไง
มันก็เป็นเดินเดิน
ถ้าเราปรุงดินดีจัดการน้ำได้ความเค็มกลายเป็นความกร่อยรสชาติของพืชผลมันจะอร่อยมากๆเลยครับ บางพื้นที่เก็บน้ำไม่อยู่เราก็จัดการได้
เอาขี้งัวมาใส่มายำยำแล้วก็ท่า บาดนี้ปลาเขาอยู่ในนี่ก็จะได้กินฝุ่นคือว่าเป็นฝุ่นคือน้ำมันก็เย็นเลยไปเอาบัวมาปลูก
เห็ดแซนด์วิชหน่อยเห็นมันจักอันนึงด้วยพ่อ
ครับเห็ด
แซนด์วิชน้อย
เห็ดน้อยเดี๋ยวเห็ดลงไปตั้งนั่นละ
โอ้เผาตัวนี้มันเผา
เผาตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เผาขึ้นเผาตัวนี้
ออกจากงานประจำไปลงทุนขายของ ติดหนี้มาห้าแสน เสียนาไปสองไร่ได้กลับมาอยู่บ้านเนี่ย ได้โอกาสที่ดีมากเลยมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เราก็เก็บ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เราก็เก็บต้นหอมผักชีสะระแหน่เออใส่ทุกมือได้นี่ ใส่ทุกมือได้ได้กินบ่ได้ซื้อกับเขา
ดูน้ำนี่ใครบอกอีสานไม่มีน้ำ
ผมหมดทีเลยว่ามันคือน้อยแท้มันติคุณได้บ่มันเป็นยาวๆเนาะ ผลมาเฮ็ดแล้วมาเบิ่งแล้วเดี๋ยวมาร่วมมือนำก็โอเคอยู่ครับ
บัดนี้ป้าจะได้สิมาเฮ็ดจังซี่สมาสิได้กินยายว่าอีหลีอันเนี้ยบัดนี้มาเฮ็ดไปเฮ็ดมาพอดีมันก็เลยได้งามเลยสิได้กินของเพิ่นอยู่
ที่แรกว่าสิขุดน้อยๆแล้วอย่าดูแลบ่ได้เนาะ วันนี้ขุดหมดไหม
เออขุดหมดแล้วเสียดายนะแม่
แต่ที่แรกก็เสียดายอยู่
ตอนนี้ดิ
อุ้ยวันนี้จะมางามแต่ว่า
อะไรลงมามีมีไฟเนี่ย
ถือว่าสำเร็จนะครับมันเกิดขึ้นได้หลายแล้ว
ที่สำเร็จได้ก็นี่ล่ะคือพลังของเฮานี่ล่ะก็ได้ความแนะนำจากครูเนาะครูเพิ่นเชี่ยวชาญแก้ปัญหาเข้มอยู่แล้ว
เฮ็ดความที่เฮาคิดว่าเฮ็ดบ่ได้อย่างน้อยเฮาได้ก้าวแล้วเฮาเห็นว่ามันได้เฮาก็สิมีแรงเฮ็ดต่อจั่งซี้ค่ะ สู้ๆ
ผมก็บ่เครียดผมก็อยากให้ลูกมาพี่คือกันอยากมาซอยกัน
โอ้อยากให้มาอยู่แล้ว
แม่นให้ครอบครัวของเรามันให้มันอบอุ่น
เหมือนแบบเหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เหมือนเหมือนลอยอยู่กลางน้ำไม่รู้จะไปทางไหนเออเหมือนมี
กำลังไม่รู้จะไปทางไหน
มีเรื่องนี้เข้ามาพอดีอย่างน้อยๆ เช้ามามีปลาติดเบ็ดพี่ไม่ต้องมาซื้อกับข้าวมาให้ลูก พี่มีกุ้งพี่กินกุ้งไข่เจียวพี่จะทำต่อไปเออพี่ก็
เกินร้อยบ่ เกิน คนร้อยเอ็ดเกินร้อยบ่
มาร่วมพูดคุยหรือมาฟังเวทีเสวนาของพวกเขาได้ในงานมหกรรมคืนชีวิตให้แผ่นดินครั้งที่สิบเจ็ด บ้านนอกCraft สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องจังหวัดชลบุรี